พี่น้อง Mae ath พาพี่น้องมาชมสวนยายอายุ ร้อยสอง ปีพี่น้อง สวนยายอายุ ร้อยสอง ปีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ Mae ath จอบจอบมาเพิ่นบ่ยังบ่รู้เมื่อพี่น้องเอ้ย นี่สวนผักเพิ่นพี่น้อง ยามมื้อแลงไปลงสวนพี่น้องเอ้ย หั้นเดะหั้นเดะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ หิ้วคุฝุ่นไปใส่ผักพี่น้อง เก่งเด้อเก่งเด้อพี่น้องเก่งเด้อ ฝุ่นขี้งัวแห้งนี่พี่น้อง บังอันน่ะ ผักเพิ่นบ่งใหม่แล้วมันติดแล้วก็เอาฝุ่นไปใส่ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเบิ่ง แข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย เรานี่บ่ถ่อเพิ่น ร้อยสอง ปีแล้วพี่น้องอายุน่ะ พู้น ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นก็ลงสวนแหล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เห็น Mae ath Mae ath มาลักถ่าย <laughs> พี่น้อง นี่ผักเพิ่นนี่พี่น้องนี่ผักเพิ่นนี่ มีแต่ผักสลัด สวนก็กว้างบักกว้างกว้าง แอ แอ้มฝาอั่นบ่ให้ไก่เข้าอะนะพี่น้อง เมื่อย เมื่อยยืนแล้วก็นั่งเดะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เรานี่บ่ถ่อแหล้วยอมแหล้ว โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งความอั่นแข็งแรงของเพิ่น มันแดดก็เอาก้านพร้าวมาปก เวลาเราบงหั้นนะบ่ให้มันตายพี่น้อง ก้านพร้าวมาปก หรือเอาแหย่งเขียวเนาะ ผ้ากันแสงมาปก เด้ อ้อ ดุขนาดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ธรรมดาเด้อ มือถือกล้องก็บ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย สั่นโดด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  โทษเด้อ สวนผักเพิ่นนี่บ่ใช่ย่อยพี่น้องเอ้ย ตัวน่ะอ่างน้ำตัวน่ะนี่ อ่างน้ำ ก็หิ้วไปหดบัดนี้ก็ได้ สวนผักเพิ่นพี่น้อง บักกว้างกว้างเด้อ มันของน้อยพู้น กว้างขนาดเลย มีแต่ผักสลัดอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย ดุขนาดพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง แม่พามาชมสวนผักยาย ยายบุตรพี่น้องเอ้ย ความแข็งแรงบ่ธรรมดา สานผักกะแตแอ้มสวนบ่ให้ไก่บินเข้าพี่น้อง หิ้วคุมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ หิ้วมาอีกแล้วคุ ตาก็ดี ความจื่อจำก็ดี แข้วก็ดีพี่น้อง บ่มีหยังเสียจักอันเด้อ ถ่อแต่หลังก้อมพี่น้องเอ้ย ถอกเอาฝุ่นเดะ ถอกเอาฝุ่นใส่คุแล้วก็หิ้วไปใส่ผัก หิ้วไปแล้วเด้อพี่น้อง หิ้วไปแล้ว บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย บ้านแม่อาดนั้นปลูกผักทุกหลังคาเรือนพี่น้อง ปลูกขายป้อนตลาดพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่ผักสลัดส่วนหลาย ผักสลัด ผักกาดก็สิปลูกส่วนน้อยเนาะ มีแต่ผักสลัดส่วนหลาย ผักแพรว ใส่ฝุ่นผักพี่น้อง ใส่ฝุ่นผัก มันแดดก็ปกเวลาเราบงไหม เพื่อบ่ให้แดดถูกหลายพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่มันก็เสียงอบอุ่น
ว้าย มาถ่ายรูปว่าคนดุเลย คือดุแท้ว่ะ
อืมบ่รู้เลยนะก็คือคือ
โอ๊ย ผู้เบิ่งดูผู้ ย่อเก่งขนาดพู้
ให้ผมพักพักกับบ่มี
ฝุ่นหยังอันนี้ค่ะ
คืองัวก็คือแก
ขี้งัวกับขี้แกบ โอ้
มันหมู่กับกัน
พู้นเบิ่งดูพี่น้อง อ้าว สบายดีแหน่ สบายดี
อืม สบายสบาย
สบายสบาย ป๊าโธ่
สบายนะ เขาเอือกอื
อือ เหือย้อยเหือหยั่งบ่หะ
ม
หึ บ่หนาวบ่
อืม ห่าง
ร้อน ป๊า เบิ่งมือหั้น พู้ ดีแล้วบาดหั้น บาดหั้นน่ะเบิ่ง
อืม ห้ากระหก
อันเป็นหยังเกาะบาด เบิ่งเบิ่งเดออกมาดู
อืม
เป็นหยังเกาะบาดอันนี้ค่ะ
ก็เพื่อนที่มั่งครับ
โอ้ย
อึ้งไว้
ซีเมนต์
อึ้งไว้บ่เฮงมากกว่ามัน
รักษาแหน่เด้อ มันสิเป็นบาดทั่วทีปทั่วแดนได้ใช้ยาอยู่ติ
อืม
โอ้ยตายแล้ว
มามาไข่ไข่ก็มีเลือก
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยความดุความมัน
อ้า โธ่ เลือกมาเฮือ
มันก็มีแหล้วเนาะ
เฮือก
เลือดคนเนาะ
เฮือกก็เลือกรับก็คือ
โอ้ย
มันถึงงานบ้ากินยาหามว่านค่ะคนมันไม่หอยลอยแก้วเลยบ่
อืม
มากินอยู่ว่าผม
รักษาสุขภาพแหน่เด้อ
อืม
ยายเด้อ
กินมากินแบบนี้บ่ไม่แห้ง
อืม
มันเคยกินนะ
เคยกินแล้วก็กิน
อืม
มันมีแรงแล้วก็กิน
อันกาแฟฮะก็ยังตูผักมาหาช่องแล้วสิหมดเลย
อืม
กินได้ก็บ่ได้เลือดกำเลือดเขียวจัด
อืม
ตก
ลูกไปหารับจ้างโลกา แม่เป็นผู้ใช้พูนผัก
อืมบ่งบ่งบ่ได้อะไร
อือ บงผู้เดียวแหล้วเขาเก่งเนาะ ผู้ปกเองแล้วบงแล้วก็ปก
อืม รอพออยู่นะเฮ้ย
เออ
อืมขันเขาลุกบ่ได้เออพอแห้งเลยได้
เออ พออยู่มันเบากว่าโตเนาะยายเนาะ
อืม พออยู่พอไปพอเหตุ
อืม เฮ็ด
หักเข่าหันกินเก่งมัน
ข้าวแซ่บนอนหลับแม่นบ่
อืม
ดีแหละกินข้าวแซ่บนอนหลับ ถือว่าสุขภาพแข็งแรง
ลุกมาเขาไปตลาด เขาไปตลาดแล้วก็
อืม
ลุกมาเขียมา
อือ
ขึ้นมาอะไรนอนอีก
อือ
แต่ละคืนเนี่ยนะ
อือ แอ่งน้ำอันนี้ก็ได้นี่
อยากได้ก็เอานะแม่ผักมากิน
ได้ ได้ไปหดแล้วบัดน่ะ
อืม
อือ
ไม่ทอนี่
ได้เอาไปหด ก็หิ้วบ่ไหวดอกคันหิ้วก็ดาย
อืม มันหัวฮะ
อืม
อันพูดนี่
อืม มันหลายปีมันก็รั่วเนาะ
อืม
ก็บ่ยาเอาเนาะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
มันที่มั่ง
ฝากแหน่เด้
สาชื่อที่มั่งคอที่มั่งน้ำเขา
อ อันนี้ก็ใบเตยพี่น้องเอ้ย ใบเตยมีครบเดะสวนเพิ่น
โอ้ยเต้ยนั่นก็ก็อยู่พุ่นในม่านคือ
อันกกหยังเกาะตัวนี้หั้น กกอันนี้หั้น
อะไร
นี่
แดงๆฮะอ
ผักกุมแม่นืบ่
มผักปุ่ม
กกผักกุ่มนี่
อืม
กกผักกุ่มอันนี้ค่ะ ใบมันก็เป็นแนวนี้ใบผักกุ่มนี่
อืม ขันชม
คั้นส้ม เนาะ เอายอดมันไปคั้นส้มพี่น้อง
อืม แกะไปยัง
ใบผักกุ่ม ส้มผักกุ่ม โอ๊ย แซ่บเด้อพี่น้องนี่ใบผักกุ่มเด้อนี่
เอาแล้วไม่หันมันปุ่มเลยฮะ
อือ
มือขัน
เอาไปคั้นส้มแซ่บ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
ชมแต่ต้นจนปลาย พาพี่น้องมาเบิ่ง
เฮ็ดอะไร
สวนยายพี่น้องเอ้ย
พูดห้าร้อยก็บ่อยากมีผู้ชื่อผักสลัด
อืม มันผักหลายแล้วเดี๋ยวนี้หั้นยายเอ้ย
อืม
มันปลูกง่าย
ให้เจ้าในเงินหกสิบ้
ขอบใจเด อพี่น้องบ๊ายบาย
ช่องนานในเงินหก